สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นางก็มีสร้อยข้อมือ2สลึงมาแนะนำให้ชมกันนะคะ ลวดลาย2สี2กษัตริย์สวยๆเลยนะคะ มาชมกันนะคะ แบบนี้จะเป็นแบบ free size นะคะ2สี2กษัตริย์ ปรับระดับได้นะคะ ยาวประมาณ 14-16 เซนเลยนะคะ ปรับได้ตามระดับข้อมือเราเลยนะคะ ใส่ได้นะคะ สวมใส่ได้สวยงามมาก ความยาวก็ปรับระดับได้นะคะ เพื่อนๆสนใจสั่งซื้อหรือออมทองทักมาได้ที่เพจห้างทองวิริยะ 2002 มุกดาหารนะคะ มีน้อยออมน้อยมีมากออมมากนะคะ ลายนี้ก็ลายเก๋งจีนนะคะ ก็เป็นสร้อยข้อมือ2สี2กษัตริย์ปรับระดับได้นะคะ ยาวตั้งแต่ 16 เซนนะคะ ถึง 18 เซนนะคะ สร้อยข้อมือนะคะ ปรับได้สวยเก๋มากเลย ลายนี้ต้องมีไว้นะคะ ลายนี้ต้องมีไว้ สอบถามราคาได้ที่แอดมินนะคะ เนื่องจากราคาทองแต่ละวันจะไม่เท่ากันนะคะ ราคาทองจะเปลี่ยนแปลงตามประกาศของสมาคมทองคำนะคะ ลายนี้จะยาว 16 ถึง 18 เซนนะคะ ปรับระดับข้อมือเราได้สวยมากเลยนะคะ สามารถออมทองผ่อนทองทักมาได้ที่เพจห้างทองวิริยะ 2002 มุกดาหารนะคะ ลายนี้ก็2สี2กษัตริย์ ลักษณะสวยเก๋มากเลยนะคะ เป็นคล้ายๆหัวใจ2ดวงต่อกันนะคะ หัวใจ2ดวงต่อกัน ก็สวยเก๋วิบวับวิบวับ ใส่ประดับข้อมือ ปรับไซส์ได้นะคะ ปรับไซส์ได้เพื่อนๆสนใจสอบถามสั่งซื้อได้ที่แอดมินนะคะ ทักมาเลยจ้า ห้างทองวิริยะ 2002 มุกดาหารค่ะ บ๊ายบาย